นักศึกษาครับ คลิปนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการเขียน Free Body Diagram ซึ่งประโยชน์ของมันจะช่วยทำให้เราสามารถอ่านค่าที่ได้จากตาชั่งสปริงได้อย่างถูกต้อง ซึ่งย้ำนะครับว่าค่าที่อ่านได้จากตาชั่งสปริง นั่นก็คือแรงตึงเชือกนั่นเอง รูปนี้ประกอบไปด้วยตาชั่งสปริงผูกติดกับผนัง แล้วก็มีเชือกคล้องผ่านรอก ซึ่งไม่มีความเสียดทาน ด้านปลายหนึ่งของเชือกก็จะเป็นมวล 5 กิโลกรัม อันดับแรกเลย คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกก็ต้องเป็นไงครับ เขียน mg นี่คือ Free Body Diagram แรงที่เรามองไม่เห็นแต่มีแน่นอน แต่ว่าแรงที่เรามองเห็นและต้องเขียนนั่นก็คือแรงตึงเชือก T แรงตึงเชือก T ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากันกับแรงตึงเชือกที่ออกมาจากตาชั่งสปริงทางด้านซ้าย ซึ่งมีค่าเท่ากับแรงตึงเชือกที่ออกมาจากตาชั่งสปริงทางด้านขวา นั่นหมายความว่าค่าที่อ่านได้จากตาชั่งสปริงของเราก็คือ T นั่นเอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ mg เมื่อแทนค่าแล้วเราก็จะได้คำตอบออกมา ซึ่งนั่นก็คือ 49 นิวตันนั่นเอง